อาบน้ำแล้วนะกาแฟ กาแฟ ลุกอึ๊บลุกก่อน ลุก มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าไปยุ่งกับที่นี่พ่อเขาตัดหญ้าอยู่ มานี่มานี่ มันเอาออกอ่ะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนดูซิดูซิอยู่ไหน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  อยู่ไหนอยู่ไหน
พ่อฟ้องพ่อฟ้องพ่อ
อะไร อะไรล่ะ
หลุดหมดแล้วหมวกอ่ะ
ไม่มี ไม่มี
วีโว่ป้า
ไปเปลี่ยนตกใจแล้ว
ตกพื้นเลย
นี่ขนาดตัดเล็บแล้วนะ
เออเอา ไม่คมหรอกกันแบบนั้นแหละเอาเห็นป่ะ มันกรีดมากเลยเนี่ย เอาไปไหน
จนไม่กลัวอะไรแล้วไง
เอาไปไหน
ปุ้งปังปุ้งปังไม่สนแล้วไม่สนแล้ว
ระวังกรรไกรตัดหญ้าพ่อมึงอะ
ปุ้งปังกูไม่สนแล้ว
กาแฟ อันนี้มันไถคือมันจะเอาหมวกออกอะน่ะ เอามาเอาออกให้ออกให้ออกให้ ออกให้ เอ้ยมานี่สิ เออเอา อ่ะโอเคยัง
ไหนก็ไปกินน้ำเถอะ
ย่า หลง
แล้วทำอะไรกับต้นไม้อีกเนี่ย
หาที่หมกเดี๋ยวหาที่หมก
โอ้โห ดูเสียงมันดิ เสียงไก่มันทรมานมาไม่พ่อดิ
มาพ่อขอมาแพ้ แพ้เว้ย แพ้เว้ยขอได้ไหมมาให้พ่อมา
เอาไปให้พ่อเร็วเร็ว
พ่อขอได้ไหม มาพ่อขอ
กาแฟพ่อขอเร็ว
เดี๋ยว
เออไม่งั้นพี่นกย่างนะ ขี้ห่วงชิแฝง
ลมเดียวพ่อไม่ชอบเข้า KFC เลย
อ่ะ อะไรของมันวะแล้วไม่ถูทำไมตรงนั้นน่ะ
คันด้วยถูด้วยแล้วหาที่หมกด้วยเดี๋ยวจะบอกให้
เออ เอาไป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 เอาไปซะ ซุปเปอร์กาแฟ ซุปเปอร์กาแฟ เหนื่อยยังล่ะ เหนื่อยไหมทีเนี้ยป้าได้ทำข้าวไปกิน เหนื่อยเลย
แล้วข้าวอ่ะ
ลิ้นห้อยกินอีไก่โอ๊กเนี่ย โอ้โหพี่เจียวเขาปลาบปลื้มเลยเนี่ยเล่นไม่เลิกเลยอ่ะอุ๊ยอุ๊ยพี่นกมีอะไรอ่ะ อุ๊ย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 
ตอนนี้มึงหลงทางแน่
โอ้โห แกะถุงออกหมดเลย
นั่นแกะแล้ว
เห็นไหมเล่นทีละตัวสิลูก เออ ผ้าเพอปิวแล้ว เออ มันเล่นแบบ
ตัวแป๊บเดียวอะเนาะ
เนี่ย ถ้าเป็นตุ๊กตาไส้แตกไปแล้วเนี่ย
เหมือนหมีภูปะวะ
เออ กาแฟ โอ้โห ไม่เหนื่อยเหรอ มันชอบมากเนาะมันกรี๊ดอ่ะ กินหนมมาเปล่าเนี่ยป้าให้หนม
ไม่จะเล่น
เออ <laughs> ไก่ก็
ไก่โอ๊กเหมือนสะอื้นเลย
ไก่ก็แบบเหมือนสะอื้นเสียงสะอื้นไงไม่รู้
แกะกล่องแกะกล่องจ้า
เฮ้ยกินขนมเถอะกาแฟ ไม่สนแล้วโอเคนะป้าไปกินขนมแล้วนะ
ได้ละ
นั่นไงนั่นไง เอานี่มาเอานี่มา เอานี่ออกมาก่อน
โอ้ไม่ต้องแกะหนูแกะเอง
เอออ้าวไป เรียบร้อย เออเออ
ลอยซาลาเปา
<laughs> เหนื่อยพอยัง
หอบแล้วอ่ะไปกินน้ำไป
เออไปกินน้ำก่อนมาป้าเอาน้ำแข็งให้มาเร็วเร็ว โอ้โอ้โอ้ หืม แล้วไก่เสียงเหมือนสะอึกสะอื้นแบบ สงสัยพ่อมันต้องเอาเสียงออกแน่ให้เลย เกรงใจข้างบ้านไง พอยัง พอยังเหนื่อยแล้วซุปเปอร์เกิร์ล <laughs>
พี่บอมปลูกแบบไมเกนเกอร์กัดไก่อะ
เออ เอาหันหนีด้วยนะกลัวเข้าไปแย่ง
แย่งอยู่
กลัวเข้าโอ๊ย
ตัวนึงอะ
เหนื่อยแล้วอะ อ่ะ เออไม่แย่งไปไหนหรอกนะ เอาไปไปเข้าไปนอนได้แล้วไปนอนพักกินน้ำป่ะป้าเอาน้ำให้ป่ะไปไปกินน้ำป่ะลิ้นห้อยแล้วเนี่ย ไปพักก่อนพักก่อนไม่มีใครแย่งหรอก
ห่วงเล่น
ห่วงเล่น ไม่มีใครแย่งหรอกไปมาเอาน้ำป้าเอาน้ำให้มา มาเร็วโอเค